สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเจ้ออ แอ่วกินเล่นวันนี้เอาพามาที่ตลาดนัดสุวรรณภูมินะคะ มาดู มาเดินเล่นนะคะ แต่ไม่รู้ เดี๋ยวนี้พอดีพี่ภูมิแกไปทำงาน ออก็เลยอยู่บ้านคนเดียว ก็เลยออกมาเดินเที่ยวหาอะไรกิน แต่ตอนนี้อยู่ในโซนของเสื้อผ้านะคะ อยู่ในโซนของเสื้อผ้า สวยๆทั้งนั้นเลย เดินเล่นก่อน อีกสักพักก็คงจะไปหาอะไรกิน มีทั้งกิฟต์ช็อปน่ารักน่ารัก จริงๆแล้วอยากได้ไอ้เนี่ยค่ะ มาหาซื้อกระเป๋าแบบนี้ มาหาซื้อกระเป๋าแบบนี้ค่ะ แต่ไม่รู้มันเขาขายกันอยู่ไหม เพราะว่าช่วงก่อน ช่วงก่อนเอาซื้อไปหลายใบนะคะ แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเขายังขายกันอยู่ไหม กระเป๋าแบบนี้ค่ะ มันใช้ดี แต่ตอนนี้ซิปตัวเนี้ย มันแตกแล้ว มันแตกอะค่ะ มันแตก มันก็เลยต้องหาซื้อใหม่ แต่ราคาสิบห้าบาทเองนะคะเนี่ย สิบห้าบาท เดี๋ยวดูนาฬิกา น่ารักอะ นาฬิกานี่น่ารักอะ นะคะเพื่อนๆ
ที่เหลือ
น่ารัก อะไรไม่มีอ๋อหาซื้อนาฬิกาใช้สักเรือนไหม
เราก็เดินโซนนี้แล้วป่าวะ
ค่ะ เดินหาซื้อกระเป๋า ไม่ได้สระผมออกมา หาซื้อกระเป๋า ก่อนหน้านั้นซื้อ ซื้อกระเป๋าให้พี่ภูมิ หนังแท้นะคะ อืม ร้านนี้นะคะ เอาซื้อกระเป๋าให้ภูมิร้านนี้ ราคา อืม ราคาห้าร้อยกว่าบาท อ้าวไปเดินโซนนี้ว่ะ กับหมวกน่ารักเนาะ อ๋อ มีหลายใบมากหมวก ไม่รู้จะซื้อไปทำไมต้อง ซื้อร้อยหนึ่ง มาหาซื้อกระโปรง แต่แต่ก่อนอะช่วงเนี้ยมีเสื้อผ้าขายเยอะเลย อืม อือฮึ อืม ค่ะ เดินเรื่องก็เดินออกไป มีน้ำหอมขาย คู่ละสองร้อย
ให้พี่เขาเลือกให้
น่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยน่ารักนะ ใส่กระสูทสวยนะตัวเนี้ย ในเน็ตขายตัวตั้งหลายบาท
เดินต่อไปค่ะ
เกงแล้วกันจ้า มีไซส์ค่ะ มี S M L X L ค่ะ เป็นแบบในหุ่นเลย แล้วก่อนจ้า ในหุ่นใส่ไซส์ M จ้ะ
เนี่ยในในตลาดนัดโซนที่อยู่ข้างหลังอะค่ะ โซนนี้อยู่อยู่ข้างหลัง ก็จะเป็นเสื้อผ้าธรรมดาราคาสองร้อย ร้อยยี่สิบบาท เสื้อผ้าพื้นๆอ๋อ แบบนี้ เออ ก็น่ารักไปอีกแบบเนาะ อะค่ะ อ๋อ ค่ะร้อยยี่สิบ อ๋อ เสื้อเหมือนชุดนอนเลย อืม ตัวเล็กตัวใหญ่ร้อยยี่สิบเท่ากันสองร้อย อืม มันก็โอเคนะ มีบราด้วย อ๋อเอาซื้อเอาซื้อเสื้อเสื้อสีดำไปตากตรงเนี้ย แต่ไม่ได้ใส่ อืมเสื้อตัวนี้โอเคมากเลย สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยเนาะ ค่ะดูกัน ราคาร้อยยี่สิบบาท นี่ค่ะ ร้อยยี่สิบบาท
มีหลายสีนะคะ
อืม อืม ไปหาซื้อกระเป๋าสักใบเวลาไปไหนแบบจะได้พกโทรศัพท์ พกขากล้องได้สะดวก ลองไปหาดูเนาะ มันมี มันมีกระเป๋าเป้มือมือสองอะขายอยู่ฝั่งเนี้ย ฝั่ง ฝั่งติดกับห้องน้ำอะ ใช่ค่ะ ฝั่งติดกับห้องน้ำลองไปดูกระเป๋ามือสองจากญี่ปุ่นจากเกาหลีอะ อ๋อร้านนี้อะค่ะ พออยู่ข้างหลังสุดเลยนะคะ ค่ะ โอเคเนาะ นี่เหรอค่ะ อืมมันโอเคนะ
ดูก่อนได้นะ
นะคะเพื่อนๆ ใบนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวไหนครับหกร้อยครับผม
เท่าไหร่นะ
หกร้อยจ้ะ
หกร้อยนะคะ
ตัวนี้ด้านหลังมันเป็นโครงหลังแข็งนะครับ
อ๋อ
โครงปีกผีเสื้อ
นี่ค่ะเพื่อนๆหลังของหกร้อย
จ้ะ นี่มี
แต่ว่ามันจุได้เยอะไหม
ตัวนี้ได้หกสิบลิตรนะครับ
หกสิบอ๋อ
นี่จ้ะหกสิบลิตรเนื้อผ้ากันน้ำ
อืมค่ะ
อันนี้สำหรับเดินทางแบบขึ้นเขาอะไรอย่างนี้โดยเฉพาะนะครับ
อ๋อ ลุยฝนแบบ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าตัวนี้ด้านล่างมีที่ใส่เอ่อ
จะจะ ลุยฝน
rain cover ครับผม
อ๋อ
ถุงคลุมกันฝน
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
จ้ะ
โอเคค่ะ ดูกันดูกัน
ลองดูได้เลยครับแล้วก็ไซส์ใหญ่จะเป็นแบบด้านล่าง
อืม ค่ะ ไปเราค่อยไปดูอย่างอื่นกันตรงตรงร้านนี้นะคะ อยู่ตรงร้านนี้ เราขอดูแบบกระเป๋าใบเล็กๆอยากได้กระเป๋าแต่เห็นแล้วอยากอยากได้เหมือนกัน แต่ราคาก็โอเคอะจับต้องได้ อืมรองเท้าด้วย อืม นะคะ อันนี้เฉพาะโซนเสื้อผ้านะคะ โซนเสื้อผ้าโซน
เอออย่างเงี้ยแยกไปมันมีหลักหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านอ่ะหนูก็แยกออกไป
ไปเดินต่อไป
เอวสูงมีไหมแบบเนี้ย
แล้วค่อย เวลาเดินทางไม่ค่อยมีกระเป๋าอะค่ะ ก็เอากระเป๋าเก่ามาใช้ แล้วมี มีกระเป๋าอีกใบหนึ่งแล้วค่ะ แบบมันเป็นกระเป๋าใหญ่อะ ใช้เดินทางสำหรับ เอ่อ การเดินทางไกลอย่างเงี้ยค่ะ อากาศเริ่มร้อนแล้ว นะ อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ออด้วยนะคะ แต่ว่า เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของออนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ แต่รองเท้าสวยมาก ค่ะ